ห้วยไร่บ้านไร่ไปนะ ที่หลังบ้านแน่นี่ บักลายพูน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  กอกล้วยกอยังบักหอยอิหยังเต็มแตกวุ่นๆอยู่นี่ ของอยู่ของกิน อยู่ท้ายบ้านนี่นี่เห็นบักหอยนี่ นี่นี่นี่ นี่ บักหอยพี่น้อง ข้าน้ำอ้อยน้ำอ้อยหอยปังหอยโขงหอยจูบเต็มอยู่นั่น เขากลางนี่ ตัวนี้มันหยังเนี่ยพักไผ่บ่ เขาพักตบบ่ เอา หายละเด้ขากูบ่เนี่ยเอา <laughs> อ่างเอ้ยเนาะ โอ้ยเล่ขาข่อยก็ได้มาหาเด่นบักลีกันไว้เนาะเพราะว่าหนีจากกันไว้เป็นหยัง โอ้ยผมเด็กหน่อยเว้ย กูน่ะเงืดเด้นำหากัน พี่น้องเอ้ย เอ้ ย่างนี่แหละ ย่างมาคู่น้ำนี่แหละ ย่างมาย่างมา คอยตอดมาตอดมา เขานี่บ่เฮา นี่พี่น้องคลองน้ำ เก็บบักแข่งเมียงนะเฮานี่ มันคำแล้วพี่น้องเพลงดังหึมๆมาแล้วคนเสียงเพลงเสียงร่ำมาแล้ว เขาจะกินกัน คลองน้ำพี่น้องน้ำให้บ่น้ำนั่น คลองน้ำ สบายคันเฮาลอกคลองออกเนาะ ลอกคลองออกพี่น้อง ลอกคลองลอกคลอง นี่ยังล่ะพี่น้องเอ้ยว่ายังอ่าง ขอสิทายสวนถ่ายหน้าข่อย เมื่อไรไปหน้าข่อยได้ให้เบิ่ง สวัสดีค่ะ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 